สวัสดีทุกคนนะครับ วันนี้เกม อาร์ โอ วี เนี่ยผมมาเล่นในโหมด สามวีสาม นะ ตัวเลือกไม่เยอะครับ ก็เลยเล่น
เตรียมตัวให้พร้อมศัตรูจะปรากฏ
อ่า นาตาย่านะครับ ทีมผมเนี่ยประกอบไปด้วย
สู้กับศัตรู
เฟนิกซ์นะครับ แล้วก็อายะนะ โดยที่เฟนิกซ์เนี่ยไปฟาร์มนะครับเฮ้ย อ๋อลิกเตอร์อยู่ในป่า โอ้เทวนา เดี๋ยวก่อน เล่นแบบนี้ได้ไหมเล่นแบบนี้ใช่ไหม ได้ เทล นี่ เดี๋ยวเจอ combo ครับ เมื่อกี้เห็นกันใช่ไหมว่า ยิงรัวเลยนะ เฮ้ย ตัวอะไร เอนโซเหรอ เฮ้ย เอนโซ skin เท่มาก อยากได้ แต่เล่นไม่เป็น มานี่ นี่อยู่ในป่าเห็นนะ เห็นนะอยู่ในป่านะ เห็นป่ะเวลามันควงโซ่นี่อย่างเท่ครับทุกคน skin อย่างเท่เลย ส่วนเราเอา skin นาตยาธรรมดามานะ เพราะว่าจะได้หารูปปกง่ายๆหน่อย <laughs> รูปปกหายากไม่รู้เขาไปเอาจากไหนกันมานะ อายะขี่หัวแล้วครับ อ่าเฟนิกซ์ดีมากเลยเอามังกรให้ ดีครับทุกคนตอนนี้คือ ยังไงยังอืมมีฟิปหนีด้วย คือตอนนี้ต่างคนต่างทำหน้าที่นะครับ เฟนิกซ์ก็ไปฟาร์มนะ เราก็มาตี creep อยู่ตรงนี้ ยังไงลิกเตอร์ไอ้อืมเลือดอีกนิดเดียวเองอะเสียดาย ความหิวเลือดเริ่มมา นี่เฟนิกซ์เก่งมากเลยเปิด first blood ให้นะครับ เพื่อนทำดีเราก็ต้องชมนะ เพื่อนทำไม่ดีเราก็จะให้กำลังใจนะครับ เกมมันควรเป็นอย่างนี้นะ ไม่ควรด่านะ เอาจริงๆ นะครับ เอ้ย เก็บเทลได้แล้ว ต้นเกมนี้ยิงเรารัวๆเลยนะ มานี่ อืม เดี๋ยวเจอ combo นาตยาจะร้องนะ เทลเทล ยังไง โอ้โห ฟินิก ฟินิกเข้าไปอย่างนั้นเลยเหรอ ระวังป้อมยิงตายนะ รอ creep มาก่อนก็ได้ เอา mana หมดว่ะ ยังไงดี นี่ ตายแล้ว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 หนีก่อนหนีก่อนหนีก่อน โอเค ขอขอ warp กลับก่อนได้ไหม <laughs> เอ้ย warp ไม่ได้นี่ว่ะ เฮ้ย เดี๋ยวเดี๋ยว mana ขึ้น mana ขึ้น โดนฉีดหน่อยเป็นไง จะหนีไปไหน ตายอีกรอบนึง ตอนต้นเกมเธอยิงเรานะจำได้ไหม ยิงแบบปัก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 เลยอะยังไง เอนโซ เอนโซ skin นี้เท่จัง เฟนิกซ์มายัง เฟนิกซ์ฟาร์มอยู่ โอเค ไม่เป็นไร รอครับ ตอนนี้เรา kill ไปได้สองตัวนะ ยังไม่ตาย ถือว่าโอเคอยู่นะ มานี่ ฉีด ตุยไปเลย ตุยไหม ไม่ตุย ไม่กลับ ไม่กลับตายนะ ไม่กลับตายนะ อ่า ได้อีกหนึ่งตัวครับ เทล อืม เฟนิกซ์ได้ไม่เป็นไร ใครได้ก็เหมือนกันนะ ป้อมแตกแน่แบบนี้ ทุกคนลุย เฮ้ย เดี๋ยวเดี๋ยว ทำไมป้อมยิงเราอะ ชนะครับทุกคน <laughs> เออ ชนะแบบไม่ตายด้วยนะ victory ครับ เออ สาม สามวิสามมาเล่นง่ายดีเนาะ ไม่ได้เล่นนานเลยอะ มัวแต่ไปเล่นโหมด Abyssal นะครับ ใครได้ mvp เฮ้ย เราได้เหรอ เยี่ยมเลย โอเค skin สวยอยู่นะ โอเค เดี๋ยวค่อยกลับมาเล่นใหม่